การเรียนการสอนระดับสมัยก่อนเขาเรียกว่าระดับนาฏศิลป์ชั้นกลางก็คือม.ต้นนั่นเอง ก็คือม.1 2 3 ปัจจุบันแต่เขาเรียกว่านาฏศิลป์ชั้นต้นครับชั้นต้นปีที่1 2 3ก็เหมือนม.1 2 3แล้วก็มานาฏศิลป์ชั้นกลาง ก็เสมือนม.4 5 6ในปัจจุบันนะครับหรือว่าปวช1 2คือยุคก่อนนั้นม.ปลายเขา3 ปีม.ต้นก็ม.ปลาย2 ปีม.ต้นเนี้ย2 3 ปี นะครับยุคนั้นสังกัดอยู่กระทรวงอะไรครับอาจารย์
ศึกษาธิการ
ศึกษาธิการนะครับศึกษาธิการแล้วก็ อยู่ในกรมอะไรครับอาจารย์ชนี กรมศิลปากรนะครับ ครับ คือเราต้องกระจายไมโครโฟนบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะนั่งปากแห้งกัน ครับ แล้วก็ ต่อมาก็เริ่มเปิดหลักสูตรนาฏศิลป์ชั้นสูง นะครับชั้นสูงก็คือ คนยุคเก่าเนี่ยครับจบชั้นกลางก็ไปเป็นครูกันหลายคนนะครับ นะแล้วก็นาฏศิลป์ชั้นสูงชั้นสูงก็คือเริ่มมีวิชาชีพครูเข้ามาอยู่ในยุคนั้นก็คือวิชาครูนักศึกษาต้องไปฝึกอะไรว่าไปนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับจนยุคหนึ่งที่รัฐบาลเริ่มมีกระทรวงใหม่เกิดขึ้น 2-3 กระทรวง หนึ่งตรงนี้ก็คือกระทรวงวัฒนธรรม นะครับแล้วก็เราที่เคยอยู่ในกรมศิลปากร กระทรวง ศึกษาธิการก็เห็นว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นว่าคงจะ เจริญเติบโตได้ช้าเพราะว่าเช่น เวลางบประมาณมาหนึ่งครั้งเขาก็พาไปบูรณะโบราณสถานที่กว่า 90% แล้วเอาลงมาเรื่องการศึกษาที่ 10% นี่ตัวอย่างคงจะไปไม่รอดมั้งก็เลย จัดการขึ้นมามีพรขึ้นมาเป็นของตัวเองก็แยกออกมาเป็น สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็เทียบกับระดับกรมกรมหนึ่งที่อยู่ในสังกัด กระทรวงวัฒนธรรม นะครับก็เติบโตมาจนถึงตอนนี้นะครับ ทีนี้ ขออนุญาต ใส่แว่นยายครับไม่ใช่แว่นตานะ อันนี้
ใส่แว่นยายแต่ว่าจันทนาที่ใส่แว่นตา
ยืมของยายมาครับ นี่ทำกดตรงนี้ใช่ไหมครูแบงค์ นี่ทำให้ภาพใหญ่คืออย่างนี้ ตรงไหนครับกดจอ อ๋อมันใหญ่แล้วครับ ไอ้ภาพนี้มันทำไมมันกลับหลังครับ ทราบไหมครับนักเรียน เพราะเราต้องการกลับไปย้อนอดีตเลยครับ เห็นไหมความจริงแล้วคือวิธีการสแกนมาเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นภาพปัจจุบันนะครับ พูดถึงตึกนี้อาจารย์ เข้ามาตอนทันตึกนี้ใช่ไหมครับ ตึกแรกสุดเอาใครดีครับกติกาคือคนหนึ่งพูดไม่เกิน2
มาทัน
นาทีครับ เอาครับเอาอาจารย์เจตนาก่อนครับ
ตอนที่มาเนี่ยนะยังไม่มีตึกมันมีแต่โครงตอนที่เรามาสองคน
ไม่ครับไหมเสียงดังไหม
เสียงดังแล้วนี่เปิดแล้ว
อ๋อครับครับครับเอาได้ครับ
ตอนนู้นครูมากับครูนีเนี่ย เราจบมาใหม่ๆปี22เลยนะ เธอคิดเอากันแล้วกันว่าครูมาตอน22กันแล้วเนี่ยจบมาปุ๊บมาเลยแต่มันยังไม่มีตึกมันมีแต่โครงสร้างครูเรียนครูสอนที่พระธาตุกันสองคน
อ๋อครับ
อาจารย์สุนีเล่าต่อ
ครับ
เริ่มแรกเลยนะคะก็คือครูมาสอนที่วัดพระธาตุได้ปีหนึ่งนะคะแล้วก็ปี22แล้วก็ย้ายมาที่นี่ปี23นะคะตอนมาใหม่ๆก็คือตึกนี้มีแต่โครงอย่างที่อาจารย์จันทนาบอกนะคะแล้วก็พื้นเนี่ย มันจะเป็นพื้นแบบ ซีเมนต์แต่ยังไม่ได้ฉาบนึกออกไหมคะยังไม่ได้ฉาบก็ขรุขระขรุขระนะคะแล้วก็รั้วก็ไม่มีรั้วก็มีแต่โครงเฉยๆเราก็มุดรั้วกันได้อะไรกันได้นะคะแล้วก็ไหว้ครูกันก็แบบ ทุลักทุเลมากที่สุดเลยก็คือน้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีตอนนั้นเราก็ต้องอยู่แบบอนาถานะคะแล้วเราก็ต้องขอน้ำจากเทศบาลมาให้เราวันหนึ่งก็ให้เราแค่3แท้งแท้งใหญ่ๆอะค่ะก็อยู่กันแบบ
ครับอาจารย์ตึกนี้เขามีการสร้างห้องน้ำไว้ด้านหน้าอย่างครับ เนี่ยครับ
ไม่ใช่บล็อก
อ๋อนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยาม
ห้องน้ำนะครับนี่
นั่น
มันอะไรครับนี่
ยามบล็อกยามบล็อก
นั่น
อ๋อ
ยาม
ยาม
ป้อมยามครับ อ๋อนึกว่าห้องน้ำนะครับ ครับ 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 แล้วก็ตึกนี้มาทีหลังนะครับเนี่ยครับ
นี่ตึก3ใช่ไหมคะ
ที่ตรงกลาง
กลางอะ
ตรงกลาง นะครับ
มีรุ่นก่อนตึกนี้เป็นตึ
มี ตึกดุริยางค์
กมียามมาก่อนค่ะตึกมียามมาก่อนแล้วก็ค่อย
ครับ
มาสอง
มาตึก 3ตึก3นี้ก็คือได้ความอนุเคราะห์จาก ถ้า พ่อคุณป้อมนะคะพ่อของครูอาจารย์ธีรพันธ์ถิ่นการนะคะคอยดูแลเรื่องการก่อสร้างนะคะแล้วก็ได้งบมาจากสสนะคะสสท่านให้มานะคะแล้วก็มาได้เป็นตึก3นี้ตึก3เนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นหลุมนะคะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะแล้วพวกเราก็ลงไปเรียนกันข้างล่างแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอาศัยต้นไม้ตรงนั้นน่ะเป็นต้นแบบมันล่มนะคะ แล้วก็ตัดไปแล้วก็เลยมาสร้างตึกนี้แทนค่ะ
เอาจบตึกนี้ครับไปตึกอื่นครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวอาจารย์วิทยาแป๊บเดียวอยากเล่าความหลังอีกนิดนึง
ครับ อ๋ออยากพูดตึกนั้นครับเอาครับ
ตรงหน้าสหกรณ์หนูมันก็เป็นหลุมแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ที่ตัดไปตอนนั้นน้ำท่วมเราเล่น โปโลในน้ำกัน ชักกระมังในน้ำกันสมัยนั้นฮะ
มวยทะเล
มันเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะมันไม่ได้ถมเต็มแบบนี้นะคะหนูเวลาหนูจะไปเรียนตึกทีหนูก็ต้องลงไปแล้วก็หนูก็ขึ้นแล้วหนูก็อย่างเงี้ย มันจะเป็นช่วงๆไป
ครับ ครับ ภาคนี้ถามนักเรียนก่อนนะคุณครูอย่าเพิ่ง นักเรียนลองนึกครับว่านี้ อาคารตรงนี้คือมันคืออะไรครับ ปัจจุบันนี้มันเป็นอะไรแล้วครับ มันมีสนามหญ้าด้วยเห็นไหมครับ และมีต้นไทรเป็นเนินๆเหมือนจอมปลวกหน่อยหนึ่ง ตึกนี้ก็คือตึกปัจจุบันที่อยู่ท้ายอาคารหลังนี้ครับ
ตึกใหม่ปัจจุบันที่นาฏศิลป์อยู่เนี่ยค่ะนะคะที่ครูนาฏศิลป์อยู่แล้วต้นหนึ่งต้นสองโทษทีติดต้นหนึ่งต้นสองนะคะก็คือม.1 ม.2 ที่เรียนกันอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะก็คือตึกใหม่ที่ได้สร้างใหม่ก็คือตึก นาฏศิลป์
ตรงนี้คือลานที่ เด็กๆเขาเล่นกีฬาอะไรกันมาก่อน
สมัยก่อนมันเป็นโรงอาหารเก่า
ภาษา ครับ
นะคะอยู่ตรงนั้น
มีเวทีอยู่ด้วยนะคะ
เนี่ยครับเห็นว่าเมื่อก่อนเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมมันมีต้นไม้อะไรอยู่ด้วย เนี่ยเดิม
ประดู่ไหมต้น
กล้วยก็มีเห็นไหมครับกล้วย
กล้วยต้นประดู่ก็
นะครับกล้วยมี
เนี่ยมันเป็นหลุมนักเรียนเห็นไหมคะมันจะเป็นหลุมเป็นเหมือนสระน้ำอะค่ะค่ะ
ครับ กล้วยนี้อาจารย์สุนีเอามาปลูกใช่ไหมครับ
อาจารย์สมบัติ
ไม่
อ๋ออาจารย์สมบัติ
อาจารย์สมบัติมาปลูก
ครับ
ที่ปลูกต้นไม้เนี่ยเพราะว่าตอนไหว้ครูเนี่ยเราเดือดร้อนมากก็คือเรื่องใบกล้วยเราจะไม่มีอาจารย์สมบัติก็เลยให้ปลูกต้นที่เรามีประโยชน์ในการที่จะใช้ตอนไหว้ครูค่ะมาทำ ใบสีค่ะค่ะ
อาจารย์ดูความยากลำบากในการแสดงยุคก่อนนะครับต้องใช้เวที
ใช่ใช่นี่โรงอาหารเก่านะคะตรงนั้นอ่ะมันเป็นเวทีอย่าคิดว่าเราเพิ่งมาเล่นกันตอนนี้นะเราเล่นมาตั้งสมัยดึกดำบรรพ์แล้ว มันยากขนาดไหนที่จะได้แบบเนี้ยเออ เออมาสบายจะตายแล้ว
นี่มาดูภาพนี้อาจารย์ที่อยู่ด้านล่างอาจารย์สามารถอาจารย์สุพัฒน์สามารถช่วย สอดแทรกได้นะครับ
อาจารย์จรูญ
ครับภาพนี้เขาทำอะไรครับเนี่ย ถีบอะไรครับเนี่ย
ภาพนี้ก็คือภาพของอาจารย์จรูญนะคะ มารุ่นขาวเรืองค่ะนะคะจำแต่เราเรียกแต่พี่ออสพี่ออสนะคะเป็นรุ่นพี่นะคะแล้วก็มาเรียนรุ่นเดียวกับครูนะคะแล้วก็ถีบเหลี่ยมตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพแล้วค่ะ
ปัจจุบันนักเรียนโขนมีแบบนี้ไหมครับ บ่อยไหมครับ ปัจจุบันบ่อยไหมครับ บ่อยหรือไม่บ่อยไม่บ่อยแต่เมื่อก่อนผมเห็นบ่อยมากนะผมเดินขึ้นมาสอนแล้วก็ได้ยินเด็กพวกนั้น เย็ดแม้มเย็ดแม้มครูเย็ดแม้ม อย่างนี้จริงๆครับก็เขาเจ็บอันนี้ขอไปครับที่พูดเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ ครับ ผมขอแทรกนิดนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนื่องจากว่า นี่คือที่ทีมนี้คือโขนลิงนะครับคือน้องทวัฒน์
ครับ
เจ้าของร้านทวัฒน์ยานยนต์นะครับ
บอกรุ่นด้วยบอกรุ่นด้วยค่ะ
รุ่น5นะครับ
รุ่น5แต่
แต่
ต้นหนึ่ง
ครับ
รุ่นแรก
เราไม่มีที่ถีบเหลี่ยมนะ เราก็เลยใช้ประตูเนี่ยเป็นตัวถีบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่กว้างเหมือนทุกวันนะครับเราใช้ประตูห้องแล้วก็ประตูห้องเรียนอันนี้เป็นทุกวันนี้ก็คือเป็น ตรงที่ ถีบนะครับตรงนี้เป็นหน้าห้องก็คือหน้าห้องบริหารเดี๋ยวนี้นะครับ บริเวณหน้าห้องบริหาร นะครับนั่นก็คือ ฉีกขา180ครับต้องวัดเส้นของ พื้น มันมีเส้นทองแดงฝังอยู่ที่พื้นหินขัดนะครับก็ต้องให้ได้อย่างนี้ครับ
คือปัจจุบันจะไม่ค่อยเห็นที่นักเรียนถีบเหลี่ยมแบบนี้อีกนะคะเพราะว่า ตอนที่เวลาครูออกไปสัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์นักเรียนเนี่ยก็จะบอกนักเรียนอยู่คำหนึ่งนะคะว่ามีสูตรอยู่คำหนึ่งว่าเรียนนาฏศิลป์ต้องอดทนค่ะ
ไอ้ผู้หญิงนะครับ ภาพนี้ดูเป็นใครเดินอยู่ครับนี่ครับ
อดีตท่านผู้อำนวยการ อาจารย์นพวรรณ รุจิพักษ์ค่ะ
อาจารย์
อันนี้ก็เป็นมีใครอยู่ครับในภาพนี้ เป็นอะไรกับอาจารย์ปัทมาสักอย่างนี้ครับ
อาจารย์นุสรณ์
อาจารย์นุสรณ์ค่ะ อาจารย์นุสรณ์ภาพนี้ค่ะ
อาจารย์นุสรณ์สกุลนิน
นี่ครับ
เห็นปากแล้ว
อันนี้ก็สอนโขนยักษ์อยู่นะครับ ภาพนี้ ให้นักเรียนตอบว่า นักศึกษาท่านนี้เป็นใครหรืออาจารย์สองท่านอย่าเพิ่ง ใครครับ นี่ใคร
ตัวนางประจักษ์ไม้เจริญ
เสื้อขาวที่ยืนด้านโน้นนะครับด้านข้างตัวนางครับ ครับอาจารย์ดูดีๆครับอาจารย์ใส่แว่นยาวใส่แว่นตาก่อนไหม
อาจารย์นั่นแหละ ท่านผอ.นั่นแหละ ท่านผอ.
ตรงนี้ก็เป็นการได้บอกเรียนว่า เราเป็นศิษย์ก่อพี่ตั้งแต่เด็กๆก็ก้าวมาสู่ผู้บริหารระดับสูงของสถานศึกษาได้ครับ
ท่านผอ.น้ำตาซึมละ
เดิมอาจารย์เขาไม่ใช่ชื่ออาจารย์ศิวพงศ์นะคะ ชื่ออาจารย์บุญยืนค่ะแล้วก็คนที่เป็นตัวนางนั้นก็คือเพื่อนเขาก็คือประจักษ์ไม้เจริญนะคะตอนนี้ก็เป็นด็อกเตอร์แล้วนะคะอยู่ค่ะแล้วก็
อย่างนี้ดูแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นครูเปียก นะคะไปอยู่อ่างทองใช่ไหมเฮ้ยอยู่สุพรรณ
ครับสุพรรณ
ต่อไปอีกคนก็คือชื่ออะไรนะ ครูอ้อสอนภาษาไทยอะค่ะ
อันนี้ยุคก่อนนี้พออันนี้นักเลงแค้นได้นะครับ
เป็นชุดสูงเนี่ยใส่เสื้อแขนยาว
ครับ อันนี้ตอนอยู่นาฏศิลป์สวยนะครับ
ใช่ตอนนี้สวย
เสื้อแขนยาวแขนสั้นก็ได้ ครับ นี่ครับยุคนั้นอันนี้คือผู้บริการที่ หลังจากมาทำงานที่นี่อยู่ผู้บริการบรรจุราชการมาพร้อม ครูวิทยาบรรจุมาตอนจบปริญญาตรีแต่ว่าผู้บริการ จบบรรจุมาตอนจบอนุปริญญาใช่ไหมครับเมื่อปี2527ครับ อันนี้ อาจารย์เล่าเลยครับอาจารย์ อาจารย์อัจฉริยะ
ให้ครูพัดเล่าครูพัด
ครูพัฒน์มาอยู่แล้ว อ๋อแป๊บหนึ่งเป็น
นะคะ คน
คุย
ใส่เสื้อขาวนะคะคนแก่ๆทางขวามือครัวนะคะซ้ายมือนักเรียนนะคะคนนี้องค์นี้นะคะคนนี้นะคะเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็คือตาพร้อมจ่าวังนะคะท่านเป็นครูโนราคนแรกของวิไลนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็ลูกหลานของท่านก็เป็น นาฏศิลป์เกือบทั้งหมดนะคะ คนที่อยู่ทางด้านนู้นใส่เสื้อสีดำก็คือครูเคลื่อนนะคะก็เป็นครูโนราเคลื่อนเหมือนกันก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะ
โนราเคลื่อน ท่านเสียเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
เมื่อปีที่แล้วค่ะ
ครับ
นะคะ
ให้ครูวัดครูพัดอธิบายสักนิดนึง กับครูโนราเนี่ย
ครับ
ครับขออนุญาต สำหรับพ่อพร้อมนะครับครูเรียกพ่อพร้อมหรือว่าเป็นครูของครู ท่านเสียไปเมื่ออายุ100 ปีนะครับท่านเป็นวิทยากร เป็นความรู้ที่จะรำเดี๋ยวนี้เวลารำเราจะเอาท่าที่ปะปะตึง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 เนี่ยนี่คือท่าของโนราพร้อมซึ่งโนราพร้อมนี่เป็นหลานของคุณลอยฟ้าพโยผล นะครับก็เป็นมีความรู้ทางเรื่องของกระบวนตัวอ่อนนะครับ ท่านจะรำนั้นน่าจะหน้าสวยท่านจะชอบเรื่องของการตัวอ่อนเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็ สำหรับ ความสามารถของพ่อพร้อมแล้วก็เรื่องคาถาอาคม เก่งนะครับสำหรับ ครูเคลื่อนแก้วถาวรนะครับเป็นโนราร่วมสมัยนะครับชอบแสดงท่านจะเก่งเรื่องแสดงเรื่องแล้วก็เรื่องของการออกพลางนะครับก็คือ มาสอนที่นี่นะครับก็ท่านก็อยู่ที่จังหวัดนครนะครับสำหรับโนราพร้อมนั้นอยู่ที่ระโนดอยู่ที่สงขลา ครับก็นี่คือท่าที่เห็นนี่คือการฝึกท่าขี้หนอนนะครับต้องจับกันอย่างนี้เมื่อก่อนนั้นไม่ว่าจะเป็น นาฏศิลป์หรือว่าดนตรีต้องเรียน พื้นเมืองหมด นะต้องเรียนโนราเรียนเพลงบอกหมดนะครับเราไม่แบ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นทั้งหมดเพราะว่าเมื่อว่า นักเรียนดนตรีได้เรียนท่ารำด้วยก็จะเวลาตีเครื่องเนี่ยก็จะได้ช็อตเข้าจังหวะพอดีนะครับเราเห็นว่าเราจะฝึกไปพร้อมๆกัน ที่นั่งเป็นลูกคู่อยู่แล้วก็ เป็นครูอยู่คนที่ตีกลองเนี่ย เป็นครูอยู่ที่มังกรอยู่ที่ภูเก็ตไหม ไอ้นี้เป็นชื่อเป็นครูเหมือนกันฮะอยู่ทางกระบี่ทางนู้นแล้วก็ที่ปองปีนี่ ชื่อ
ไม่ต้องนึกครับ
นะครับ <laughs> แต่ส่วนมากแล้วเป็นครูนะครับเป็นครู
ส่วนมากก็
นะครับเป็นครูอะไรนะครูยอม
ครับ
ไอ้น้องอะไรนะด็อกเตอร์ อยู่หมอ
ครับขอบคุณอาจารย์โสภาครับ ก็กลุ่มดนตรีก็กลุ่มดนตรีพอดีว่าภาพมีจำนวนที่ว่าอะไรมีไม่ค่อยมากนะครับ ก็อันนี้เห็นว่าดั้งเดิมก็มีมาเครื่องมือก็ครบพอสมควร ปัจจุบันก็จะมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ให้ดูยุคเก่าๆเห็นว่า บ้านหลังนี้ด้านหลังนี้ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ก็ขอเสริมตรงหลวงพ่อบัวผุดหน่อยนะคะ สมัยก่อนตอนที่อาจารย์สมบัตินะคะ เสริมเลยนะคะว่า ท่านจะมี อะไรคะบอกว่าให้เราพวกเราเนี่ยมาไหว้พระทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์เสาร์ต้องมานะคะที่มาหลวงพ่อบัวผุดแล้วเราก็จะมาทำ ไหว้พระกันตรงนั้นนะคะแล้วก็เชิญพระมานะคะเราจะมีพิธี ทุกวันเสาร์เลยเสาร์หนึ่งต้องมาทุกครั้งนะคะแล้วก็ตักบาตรมั่งเอาปิ่นโตมามั่งอะไรแบบนี้แล้วเราก็มาทานข้าวกันตรงนั้นแล้วก็มีนักเรียนด้วยนะคะส่วนหนึ่งที่อยู่ละแวกใกล้ๆนะคะก็จะมาทำพิธีไหว้พระกันตรงนั้นนะคะ
ในภาพนี้เดี๋ยวขอ คุยเองนิดหนึ่งอันนี้ได้เห็นภาพบรรยากาศที่เช้าๆครับ นักเรียน พี่ๆน้องๆมาช่วยกันดูแลความสะอาดของพื้นที่ นะครับโดยทางฝ่ายวิทยาลัยก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างเพื่อเอื้อต่อการ เขี่ยใบไม้เสียบใบไม้กวาดขยะ อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะเข้าแถว นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นเรื่องของบ้านตัวเองก็รักกันรักบ้านตัวเองแล้วช่วยกันดูแลความสะอาด อันนี้ก็ฝากถึงนักเรียนที่กำลังอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ อันนี้ตึก ตอนนั้นก็ยังมีสนามหญ้ามากมาย นะครับ มีแล้วก็ฟุตบาทอะไรก็จะถนนก็จะเป็นแบบนี้ นะก็ มีปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนี้ก็ให้ดูภาพ ผ่านๆเลยนะครับ อันนี้ชุดพละอาจารย์ครับอาจารย์จันดาครับ
ชุดพละดั้งเดิมเลยต้อง
ครับ
เสื้อขาวกางเกงเขียวแล้วเสื้อนี้ยังต้อง มีขิบด้วยนะ ขิบสีเขียวเป็นเสื้อยืดต้องใส่ข้างในตลอดเลยเห็นไหม ของเราจะไม่เหมือนใครนะเอกลักษณ์ของเรา
แล้วนักเรียนจะเห็นนะคะว่า ทุกครั้งที่แต่งชุดพละเนี่ยเราจะใส่เสื้อไว้ในกางเกงค่ะ นะคะก็คือเรียบร้อยเมื่อก่อนเด็กเนี่ยจะอยู่ในระเบียบวินัยแล้วเราเคร่งครัดมากนะคะปัจจุบันค่อนข้างหลวมนะคะ
อันนี้ช่วงที่ว่า กีฬาตอนนั้นกีฬา4วิทยาลัยหรือว่า6ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปปัจจุบันก็กีฬานี้ก็เริ่มลดลงไปนะครับ ก็บางคนก็ว่าจะรื้อฟื้นแบบไหนดีนะก็ว่าไปนะครับ
ครับขอนิดครับกีฬาศรีวิทยาลัยก็คือเราจะสามวิทยาลัยนะครับใช่ไหมสามวิทยาลัยก็มี
ครับ เดิม3
เป็นเริ่มจากอย่างมีนาฏศิลป์นะครับมีอาชีวะนะแล้วก็มี
ศิลปกรรม
ศิลปะนะครับเริ่มกันก่อตั้งกันแล้วก็มาเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือกีฬาที่ว่าตอนนั้นของอาชีวะท่านอาจารย์สมหมายนะครับ ได้มาร่วมกันก่อตั้งแล้วก็ มีเป็นกีฬา6สถาบันขึ้นเคยขึ้นมานะครับแต่แล้วก็พักนี้ก็มา หยุดพักไปสักช่วงหนึ่งนะครับนี่ก็คือกีฬา สนามกีฬาแห่งชาติสนามกีฬา อันนี้เป็นสนามกีฬา ของจังหวัดนะครับ
ครับ อย่าดูห้องคอมพิวเตอร์เมื่อก่อนน่าเห็นดูจังเลยครับ <laughs> คอมพิวเตอร์ยุคนั้นครับ ปัจจุบัน นักเรียน มายุคนี้ก็เห็นความพร้อมพอสมควรนะครับ อันนี้ เจ้าของห้างหุ้นส่วนนี้ก็นั่งอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องสมุดเมื่อก่อน อันนี้อยู่อาคารโน้นนะครับ อาคาร ที่อยู่ห้องวิชาการปัจจุบันนะครับ นี่